วันศุกร์ที่ 25 กันยายน 2563 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องงานถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะ ทำงานเหนื่อยหนัก แต่ขอให้มั่นใจว่าสุดท้ายปลายทางเรื่องงานจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน ก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสเติบโตขยับขยาย มีโอกาสพัฒนากิจการขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ความสำเร็จในเรื่องของการงานที่กล่าวมาทั้งหมด จะต้องใช้ระยะเวลา มันไม่สามารถที่จะดลบันดาลให้สำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนนะคะ การเงินอาจจะต้องใช้ความสามารถเต็มที่ในการหมุนเงิน อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบอยู่พอสมควร แต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถหาเงินเก่ง มองหาช่องทางทางการเงินเพิ่มรายได้ให้ตัวเองได้ และคุณก็สามารถ balance รายรับรายจ่ายได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถือว่าดีค่ะ แต่ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนแอบเข้ามาชอบแฟนเรา แต่สบายใจได้นะคะ เขาก็ได้แค่แอบมองแอบชอบละค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้หวั่นไหวได้ ช่วงนี้ก็ให้คุณโพสต์รูปคู่บ่อยๆนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึงนะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้เหมือนคุณจะถูกตาต้องใจใครเป็นพิเศษนะคะ แอบมองเขาอยู่ไกลๆนะคะ เช็คดูให้ดีๆนะคะว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่ไหมนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อ เส้นเอ็นต่างๆ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิง ก็ระวังในเรื่องของการปวดรอบเดือนนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้เช่นกันค่ะ โชคลาภอาจจะมีบ้างนะคะ อาจจะมาจากคนรักหรือคนใกล้ตัว เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 9 ค่ะ